ล่าสุดรถใหม่อาจารย์แซมครับ <laughs> ยกบ่ขึ้นแล้วครับ หน้านี้ รถใหม่ยังไง เก่านอกครับ บ่ขึ้นเด้อ อย่างอื่นเร็วเบิดครับ ยกเว้นบูมครับ คอนโทรลฝั่งขวา อาการแบบนี้เกิดจากอะไรครับ บ่รู้ว่าเป็นรถเก่านอกแท้หรือรถประกอบบุครับ ลูกพี่เพิ่นไปซื้อมา แต่ว่าฮ้อนมายกบ่ขึ้น กับงานขุดดินครับผม ขุดดินแล้วก็ถอยไปเทถมฮ่อง สิปั้นกันกำแพงตัวนั้นครับ ยืมดินมันซะก่อน บาดนี้ก็ปั้นหลบออกมาครับ บาดนี้เป็นงานรายวันของหมู่บ้าน โอ้ แดดฮ้อนคักครับพี่น้องผม สู้เวียกสู้การสู้งานเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับ อย่าท้อครับ อย่าท้อ วิกฤตมันเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งเหมือนเดิมมั้งนะครับ แนวนี้ โอ้ ไงเด้ออาจารย์ ทองขึ้นกะบาทละ 40,000 นะครับ ไผมีทองก็ดีใจนำครับ แต่ว่ามีแล้วก็บ่อยากขายดอก ผมก็สิมีแต่ทองม้วนนี่ล่ะ <laughs> ถอยยาวครับ พู้น นำห้วยนำฮ่องไปพู้น มื้อเช้าก็เอาไปลงฮ่องแล้วเทื่อหนึ่ง ยกแขนบ่อยากขึ้นครับ SK 75-8 ครับ เพิ่งซื้อมาได้เดือนนี่แหละครับ บ่โหลดครับ แต่ว่าช้า คอนโทรลข้างขวานี่แข็งเบิด สาม โอ้ย โทรศัพท์ฮ้อนแฮง